ครับขณะนี้ 16:04 นะครับ 16:04 นะครับคณะพระธุดงค์ท่านใดจาริกธุดงค์มาถึง ผาเก้าสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้ นะครับผาเก้าสัมพันธ์นี่ รถยนต์จะขึ้นมาด้านล่างได้อยู่ <laughs> นะครับ รถยนต์นี่จะขึ้นมาจากด้านล่างขึ้นมาถึงแค่จุดนี้นะครับ มีรถน้ำปะนะนะครับ รถน้ำปะนะ นะครับ
โอ้โหวันนี้กี่เทคเลยนายก
น้ำปะนะนะครับ จุดนี้คือจุดผาเก้าสัมพันธ์ นะครับ แต่ว่าจุดผาไซนะครับ จุดผาไซเมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทัน ฝนตกหนักมากครับฝนตกหนัก ถ่ายไม่ทัน ฝนตกเปิดกล้องไม่ได้ฝาร้องด้วยนะครับ นี่
อันนี้บ้านขวดนี่ครับ
นี่ ใน ช่วงตลาดนิคมอยู่หม่องเสาแดงๆกันบ่ แม่นบ่ผมว่า
นี่ถามคนนิคมนี่ ไหนนิคมอยู่ตรงไหนตลาดนิคม
ตรงไหนพี่ ตรงเสาใช่ไหมครับ นะครับ จุด
นิมนต์นิมนต์พระคุณเจ้า
จุดเสานั่นก็คือจะเป็นจุดที่พระคุณเจ้าท่านจะธุดงค์ไปพักที่นั่นนะครับ
นิมนต์นะครับใครจะถ่ายรูปก็นิมนต์มาในทางนี้เลยนะครับ มาถ่ายรูปหมูเอ้ยรูปหมู
มา เดินทาง
มาเร็วครับเร็วครับเจ้าวาดจะรีบเดินทางนะครับ นิมนต์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราระยะทางอีก ไม่ยาวไกลนะครับมา นิมนต์ครับ ผมก็ยังไม่ได้พักเลยมาเร็วครับ พอผมจะหยุดท่านก็ไปต่อนะครับ ถ้าให้ผมเดินหน้าผมก็ไม่รอเหมือนกันแหละ
ตอนให้ถ่ายนะครับตอนว่าเดินเดินเลยนะไม่มีสิทธิ์ถ่ายแล้วนะ ตอนเรียกมารีบถ่าย
เรียกมารีบถ่ายนะครับ
ครับจุดผาเก้าสัมพันธ์
ใครจะถ่ายรูปมา แล้วเวลาเดินไปเดินเลยนะห้ามใครอยู่ถ่ายเดี๋ยวให้อาจารย์สนันดูถ้าชีก็ดีพระก็ดีหลังจากสั่งเดินแล้วใครแวะถ่ายรูปจดชื่อมาเชิญลงโทษ มาหนูใครอาจารย์นี่ นี่ก็ได้ เก่งไว้ตามมาทั้งวันเลย
รูปไหน สัมภาระไม่ไหวก็ นั่นแหละใส่รถไปนะ เพราะว่าถ้ารถลงไปแล้วเรา
จุดผาก้าวสัมพันธ์นะครับ จุดนี้ญาติธรรมทุกท่านทุกคน มาถึงแล้ว
สา
นะครับสาธุ
ปา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งว่าเหอะ
เดี๋ยวเราจะจักรยาตราก่อน
รอพระเอก
พระเอกในงานมาแล้ว มา แม่ชีมาถ่ายรูปมา มาหมดมานมนต์คุณเจ้ามา
ยังอีกหลายรูปอยู่จ้ะ
เสือด้วยเสือด้วยมาถ่ายด้วยกัน
เสือมา
ไม่ได้เรียกก็ลืมเลยเนี่ย
บังป้าย
มาถ่ายด้วยกัน
เอาแม่ขาว แม่
แม่ชีเข้ามา ไม่ต้องถอดเสื้อกันฝนเราใส่งั้นแหละพอเราเปียกฝนมาอย่าไปถอด มา แต่ทั้งชุดกันฝนและถ่าย มาเพราะตรงนี้มันยากมันนั่งไม่ได้มันเลอะ ก็ต้องใส่ชุดกันฝนแหละ
แต่ว่าพระต้องขึ้นข้างบนนี้ได้นะ
พระขึ้นก้อน
ลงไงท้อง
จุดผาก้าวสัมพันธ์นะครับ
นู่นกล้องใหญ่ครับกล้องใหญ่
กล้องใหญ่เดี๋ยวมีกล้องใหญ่มาแล้วกล้องใหญ่สวยครับ
เอา
ถ่ายกล้องไปก่อนเดี๋ยวผมแอบถ่ายไปเรื่อย
กล้องใหญ่ก็แอบถ่ายค่ะ
เอาชีถ่ายเลยของเรา
ตอนนี้ดอกไม้อยู่ข้างหน้าเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเอาออกไม่กลัว มันจะได้เป็นดอกไม้ พร้อม หนึ่ง สอง เอามองกล้องมองกล้อง
มองกล้อง
หนึ่ง
สองสาม พนมมือด้วยพนมมือมืออยู่ไหนโอ้โห
ถอดมงเลยลูก
โอเค
ธุสาธุ
ป้าเดินทางต่อนะครับ
นะครับ ครับขณะนี้ท่านก็จะจาริกธุดงค์ต่อนะครับ หนทางยังเหลืออีกหลายกิโลนะครับ ก็จะถึงที่พักที่หมาย เย็นนี้นะครับ วัดตลาดนิคมนะครับ
อันนี้ถ่ายทอด ช่องโอ ช่องโอ ต้องจองใจไป
ครับอาจารย์
สิ้น อาเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัจจาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาราภุชาที่เกิดเป็นนันทชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ทุนทั่วทุกตัวสัตว์เถิด
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
ครับตอนนี้ลงเขาแล้วครับตอนนี้เดินสบายแล้ว ของเรานี่แหละของเรา
อันนี้แต่ว่าวัดไร่กิ่งทองนี่ใช่หลังเราใช่กิ่งทองอะไรไร่ที่เรียกพริกน้ำหรอ ตรงนั้นโอ้ตรงนี้เอง
<laughs> ข้างล่างเป็นไร่กิ่งทองนะครับนี่ มองไปเห็นไกลมากครับ ครับนี่ก็พี่ๆเสือบ้านกวดนะครับเนาะ ท่านได้มาอำนวยความสะดวกนะครับนำทางพระธุดงค์นะครับ
ช่วยกันครับ
<laughs> ครับผมนี่ครับ
เขาบอกว่า แม่ถูกหวยย่าถูกหวยย่าถูกหวยอีกนั่น
<laughs>
ไม่เอาเงินไปซ่อมรถให้ลูกชาย ไม่ทราบครับ
แต่ขนาดผมไม่ได้ขับเป็นคนขับ
กันแล้วนี่
ผมก็ยังต้องออกช่วยตั้ง30,000
โอ้ยที่ว่ารถ
คว่ำอ่ะใช่ครับ ก็ซ่อมหมด8 9 9ก็มันพลิกอะครับผม มันพลิก สาม แต่คนไม่เป็นไร
ไปต่อไปต่อ อากาศไม่แน่นอนนะครับมาเร่งวิ่งเท้าหน่อย ก็ฝนอาจจะมาอีกนะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เตรียมอุปกรณ์กันฝนให้พร้อมใครมีก็พกมา ตั้งแถวเริ่มตั้งแถวมานะครับ ตั้งแถวตั้งแถว
เอาเร็วตั้งแถวเร็ว นิมนต์ครับนิมนต์กลุ่มอะไรวันนี้ กลุ่มคู่เดินก่อน กลุ่มหนึ่งเดินตามหลังเก็บตกนะครับ เก็บขวดด้วยนะเก็บขวดอยู่บนโต๊ะด้วยนะ
ไม่อันนั้นเป็นขวดแต่เก่าเขา
ไม่ใช่ขวดเรานี่แหละ
<laughs>
หายไปหนึ่งเลยขึ้นรถไปแล้ว
เก็บขวดนะครับเก็บขวดนะครับเรื่องไก่ขวดเราเนี่ย เอาลูกพี่
ครับนี่หลวงพ่อ
นิมนต์ผมจะดูข้างหลังไม่เอา
หลวงตาบอกว่าสบายไหวสบายสบายแล้วนะครับ ตอนนี้ขาลงนะครับตอนนี้ท่านได้จาริกธุดงค์ลง มุ่งหน้าไปยัง วัดตลาดนิคมนะครับพักจำวัดที่นั่น นะครับ ฝนตกแรงนะครับดูน้ำนะครับนี่ น้ำ ท่วม น้ำขังนะครับตามเส้นทางการจาริกธุดงค์นะครับเนาะ นี่ครับ ครับขณะนี้เวลา 16:16 น.นะครับ ตรงกันเป๊ะเลย ครับ 16 นาฬิกาแล้วก็ 16 นาทีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ในช่วงเย็นนะครับ
โศกสวยทั้งอำเภอ
สู้ตายแล้วโยมนะโยมน้องโยมลุงโยมป้าเอ้ย ถ้าดู YouTube ช่องนี้ก็กดไลค์เขาด้วย
<laughs>
กด subscribe ด้วย
พระอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าดู YouTube ช่องนี้ให้กด ไลค์ด้วยกด Subscribe ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
เกือบแล้วครับเกือบแล้ว ทำอะไรเกือบไม่รอดแล้ว ทำอะไร
จุดนี้ระวังลื่น พระอาจารย์ท่านลื่นนะครับเมื่อกี้ ไอ้ปกติช่วง
เราอย่าไปโดนตรงมีน้ำนะครับลื่น
ฝนตกหนักๆตรงนี้จะเป็นเหมือนทะเลเลยนะครับนี่ เนี่ยตรงนี้นะครับนี่ น้ำจะมาจากไอ้นู่นแหละทางเขมรนู่นแหละครับ
จะดัง
ครับดังตู้มตู้มตู้มเลยนะครับน้ำมาจากจุดนี้
น้ำเขามาจาก
ครับ
น้ำไหลลงมา
ครับน้ำภูเขาไหลลงมา
แรงเลย
นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับร่องรอยที่น้ำไหลผ่านเนี่ยดูต้นมะพร้าวจากข้างบนเนี่ยครับน้ำออกมานะครับนี่
โอ้นี่น้ำไหลผ่านนะ
ครับพระอาจารย์ เอาต้นมะพร้าวมาจากด้านบนนะครับนี่
แต่หินอยู่นี่ใช่ไหม
ครับ นี่นะครับ รอยที่น้ำป่ามานะครับนี่จะมาจากด้านบน พัดเอาต้นมะพร้าวมาต้นมะพร้าวจะอยู่ข้างบนนะครับนู่นต้นมะพร้าว นะครับ แต่ว่า ตอนนี้น้ำยังไม่มีเพราะว่าฝนยังไม่ตก ตอนนั้นฝนตกหนักนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย
เอามารถมา เอามาเลยพุ่งมาเลยได้รู้